ยุคนี้ถือว่าเป็นยุคดิจิทัลที่แหล่งข้อมูลข่าวสารสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ การเรียนก็เปิดกว้างมากยิ่งขึ้น จนทำให้บางทีคนหนึ่งคนนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องรู้แค่ศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งเท่านั้น ซึ่งตรงนี้นะครับทำให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ได้เล็งเห็นความสำคัญ ได้เปิดหลักสูตรใหม่ขึ้นมาครับที่มีชื่อสุดไฮเทคว่า Hybrid Program 6 ยกกำลัง1ครับโดยให้นักศึกษาแพทย์นะครับสามารถเลือกเรียนในสาขาวิชาระดับปริญญาโทได้ 1 สาขา แล้วก็เรียนควบคู่ไปกับแพทย์นะฮะใช้เวลาเรียน 6 ปีเท่าเดิมครับแต่จบมาได้ปริญญาถึง 2 ใบเลยทีเดียว
เพราะว่าเราเห็นว่านักศึกษายุคใหม่เนี่ยเขามีความสนใจที่หลากหลาย เราก็เล็งเห็นแล้วว่าแพทย์ยุคปัจจุบันและในอนาคตเนี่ย มีความจำเป็นต้องรู้ศาสตร์อื่นๆนอกเหนือจากการแพทย์
ครับ
เพราะนั้นเราก็ พยายามตอบโจทย์โลกปัจจุบันและอนาคตด้วยการผลิตแพทย์พันธุ์ใหม่ ที่รู้มากกว่าหนึ่งศาสตร์ หลักสูตรใหม่เนี่ยอาจารย์ของคณะวิทยาศาสตร์สร้างรายวิชาใหม่ให้เราลดเนื้อหา ให้เหลือเฉพาะที่เอาไปใช้ได้จริงในการเรียนแพทย์
Siriraj Podcast Medical Knowledge on Demand. Anytime, anywhere.
Behind the กาวน์ เล่าทุกเรื่องราวการเรียนแพทย์ศิริราช
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์ครับก่อนอื่นเลยโอ้โหอันนี้สงสัยมากเลยคำว่าก่อนปริญญาคืออะไรครับอาจารย์
ก่อนปริญญาก็คือหลักสูตรระดับปริญญาตรีแล้วก็ต่ำกว่าปริญญาตรีครับ
ครับ
อย่างเช่นหลักสูตรประกาศนียบัตรเป็นต้นครับ
อ๋อเพราะว่าผมบางทีผมเห็นว่ามีคำว่าก่อนปริญญาหลังปริญญา ก็คือต่างกันใช่ไหมครับอาจารย์
ครับส่วนถ้าหลังปริญญาก็คือเกินปริญญาตรีขึ้นไปแล้วก็รวมไปถึงแพทย์ประจำบ้านแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับ
อ๋อ ครับผม แล้วก่อนอื่นเลยเนี่ยทางศิริราชพยาบาลเนี่ยครับทำไมถึงสนใจที่จะเปิดหลักสูตร Hybrid Program 6 ยกกำลังหนึ่งนี้ขึ้นมาครับอาจารย์
ครับงั้นผมอธิบายคำว่า Hybrid Program 6 ยกกำลังหนึ่งให้ฟังก่อน
ครับ
คำว่า Hybrid Program ก็หมายถึงหลักสูตรที่เรียน2ปริญญา Hybrid ก็คือ2นะครับ2ปริญญาควบคู่กันไปผสมผสานกันไป ว่า6ยกกำลังหนึ่งก็หมายความว่า นักศึกษา สามารถจบ2ปริญญาได้ภายในเวลา6ปี
ครับ
เราก็เลยใช้คำว่า6ยกกำลัง1 6ยกกำลัง1ก็เท่ากับ6 6ก็คือ6ปี
ครับ
เพราะนั้นเรียน2ปริญญาภายในเวลา6ปี โดยที่หลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตเรานับเป็นหลักสูตรปริญญาตรี
ครับ
เราก็จะเปิดโอกาสให้นักศึกษาแพทย์ที่สนใจ มีความมุ่งมั่นทุ่มเท ที่อยากจะเรียนหลักสูตรปริญญาโทควบคู่กันไประหว่างเรียนแพทย์ ก็เรียนคู่ไปได้อีกหนึ่งหลักสูตรปริญญาโท จบแล้ว
ครับ
มีโอกาสได้2ปริญญาภายใน6ปีครับ นี้ถามว่าทำไมถึงสนใจจะเปิด
โอ้โฮ
ก็เพราะว่าเราเห็นว่า นักศึกษายุคใหม่เนี่ยเขามีความสนใจที่หลากหลาย แล้วประกอบกับว่า เราก็เล็งเห็นแล้วว่าแพทย์ยุค ปัจจุบันและในอนาคตเนี่ย มีความจำเป็นต้องรู้ศาสตร์อื่นๆนอกเหนือจากการแพทย์
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยครับตอนที่ผมเรียนแพทย์หรือว่ารุ่นน้องๆเรียนแพทย์เนี่ย เราจบมาเราเป็นแพทย์อย่างเดียว เรารู้เรื่องเดียวคุยเรื่องอื่นกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง
ครับ
แต่ว่าในสำหรับยุคปัจจุบันเนี่ยยิ่งในยุควิกฤตสาธารณสุขแบบนี้ เรายิ่งเห็นชัดว่าแพทย์ที่เข้าไปดูแล ภาวะวิกฤตแบบนี้จำเป็นต้องรู้ศาสตร์อื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการ เรื่องสาธารณสุขศาสตร์ รวมทั้งการประยุกต์ความรู้ของศาสตร์อื่นเข้ามาช่วยในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์หรืออะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
เพราะนั้นเราก็ พยายามตอบโจทย์โลกปัจจุบันและอนาคตด้วยการผลิตแพทย์พันธุ์ใหม่ ที่รู้มากกว่าหนึ่งศาสตร์เมื่อกี้เราเรียกว่า Hybrid Program 6 ยกกำลังหนึ่ง อีกชื่อหนึ่งที่เราเรียกกันอยู่ในคณะก็คือหลักสูตรที่ผลิต
ครับ
Pi Shape Graduate Pi ตัว Pi นึกออกใช่ไหมครับตัว Pi ก็จะมี
ครับ
ขีดในแนวขวางแล้วก็มีขีดในแนวตั้ง2 ขีด
ครับ
ขีดหนึ่งเนี่ยคือความรู้ทางการแพทย์ที่ลงลึก ส่วนอีกขีดหนึ่ง เป็นความรู้ศาสตร์อื่น ที่ลงลึกเช่นเดียวกัน
ครับ
เพราะนั้นเราก็เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบัณฑิตที่จบจากหลักสูตร Hybrid Program 6 ยกกำลังหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นบัณฑิตที่เรียกว่า Pi Shape มีความรู้ลึก2ด้าน
อาครับผมก็คือมีความรู้ไม่เฉพาะทางด้านสาธารณสุขเท่านั้นแต่ยังรู้ด้านอื่นๆอีกด้วยนะฮะทีนี้อาจารย์ครับอยากจะทราบว่าหลักสูตร Hybrid Program 6ยกกำลังหนึ่งเนี่ยครับที่เป็นระดับปริญญาโท มีหลักสูตรอะไรบ้างครับอาจารย์มีชื่อวิชาอะไรบ้างฮะ
ตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจับมือกับ4คณะของมหาวิทยาลัยมหิดล นะครับ ก็คือคณะสาธารณสุขศาสตร์
ครับ
คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะ ICT แล้วก็วิทยาลัยการจัดการ ก็เหตุผลก็อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้ แต่ละศาสตร์ก็จะมีความโดดเด่นในตัวของมันเอง และเราก็
อา
ทั้ง4คณะเนี่ยเขาสอนลึกในศาสตร์ด้านปริญญาโท ซึ่งน่าจะมาเสริมศักยภาพของแพทย์ ยุคใหม่
ครับ
ให้สามารถทำงานในอนาคตได้ดีขึ้น เราก็จับมือกัน
อืม
ทำ MOU ร่วมกัน
ครับ
ที่เราจะผลิตแพทย์ไทยอันนี้ร่วมกัน
ครับผม
ทีนี้ ต่อไปมันก็มีการขยายตัว จริงๆในคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ยเรามีหลักสูตรปริญญาโทอยู่ หลายหลักสูตรนะฮะ
ครับ
ตอนนี้เราก็เริ่มขยาย จับไม้จับมือกับประธานหลักสูตรหลายๆหลักสูตรที่อยู่ในคณะเอง
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่นหลักสูตรการศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพ
ครับ
แพทย์ยุคใหม่ต้องมีความเป็นครูด้วย หรือว่าหลักสูตรไบโอดีไซน์ซึ่งสอนเรื่องการทำนวัตกรรม
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นแพทย์ในยุคใหม่ที่สนใจเขาก็จะสามารถเอาความรู้เนี้ยไป สร้างนวัตกรรม ซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์กับวงการแพทย์ได้ครับ อันนี้คือเฉพาะหลักสูตรไทย เรายังไม่ได้หยุดแค่นี้นะฮะ
ครับ
เราก็คงจะค่อยๆขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเปิดทางเลือกที่หลากหลาย ให้นักศึกษาแพทย์ของเราครับ
ครับ อ๋อก็คือตอนนี้มีสาขาอยู่จำนวนหนึ่งแต่ว่าในอนาคตมีโอกาสที่จะเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
อาครับผม
ทีนี้เป็นปีแรกที่เราเริ่มหลักสูตรนี้
นะฮะ ครับ
เราก็เริ่มด้วย6หลักสูตรไทย แล้วก็
อืม
ต่อไปก็คงจะค่อยๆขยายตัวเพิ่มขึ้นครับ
ครับผม อาจารย์คิดว่าหลักสูตร Hybrid Program 6ยกกำลังหนึ่งเนี่ยครับอันนี้ช่วยต่อยอดให้กับนักศึกษาที่จบไปแล้วยังไงบ้างครับอาจารย์
บัณฑิตแพทย์ยุคนี้เนี่ยรู้เรื่องแพทย์อย่างเดียวไม่พอแล้วล่ะ
ครับ อา
คือเขาจะต้องสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ศาสตร์อื่นๆเข้ามากับวงการแพทย์
ครับ
ผมย้ำอีกทีนะ การผลิต บัณฑิตที่เราเรียกว่าพายเชฟเนี่ย
ครับ
เรายังอยากผลิตแพทย์อยู่นะครับ เราไม่ได้อยากผลิตวิศวกร เราไม่ได้อยากผลิตสาธารณสุขศาสตร์อะไรอย่างนี้เป็นต้น ไม่ใช่นะฮะ เราอยากผลิตแพทย์ แต่เป็นแพทย์ที่มีความรู้กว้างออกไปในสาขาอื่น
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเราก็หวังว่าแพทย์ที่เราผลิตเนี่ยจะนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์กับ วงการแพทย์แล้วก็ต่อประเทศชาติได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม กว่าคนที่รู้เฉพาะเรื่องการแพทย์อย่างเดียวครับ
อืม ครับผม ก็คือเป็นแพทย์ที่มีทักษะ ด้านอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะฮะไม่เฉพาะวิชาแพทย์อย่างเดียวนะครับอันนี้อาจารย์ครับทราบมาว่าที่นอกจากความร่วมมือของ4คณะเนี่ยครับ4สาขาเนี่ยฮะเห็นบอกว่ามีความร่วมมือระหว่างประเทศด้วยใช่ไหมครับก็คือในเรื่องของการเรียนการสอนที่ได้รับความร่วมมือจากต่างประเทศครับอาจารย์อันนี้ยังไงฮะ
ใช่ครับ ใช่ ครับ เราก็ได้ประสานงานกับ อีก2มหาวิทยาลัยในต่างประเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็ต่อไปก็จะมีมากขึ้นเหมือนกัน
อืม
ในระยะเริ่มต้นเนี่ยเราได้ประสานความร่วมมือกับ Oregon Health and Science University ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
ครับ
มหาวิทยาลัยนี้ก็มีจุดโดดเด่นสำหรับหลักสูตรปริญญาโทหลายสาขา แต่ที่เราเริ่มต้นกันก่อนก็คือหลักสูตรที่เรียกว่า Health Informatics ก็คือการนำข้อมูลด้านสุขภาพมาใช้ประโยชน์ทางด้านการแพทย์ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่เราติดต่อประสานงานกันไว้ก็คือ
ครับ
University of Western Australia ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ หลักสูตรนี้หลักสูตรที่โดดเด่นของเขาก็คือหลักสูตร
ครับ
Public Health เราก็เลยจับมือกัน กับคณะสาธารณสุขศาสตร์ด้วยของเราของมหิดลเราเนี่ย
ครับ
แล้วก็ทำหลักสูตรควบกับ University of Western Australia
ครับ
ก็จะเป็นหลักสูตร Public Health ที่เป็นหลักสูตรนานาชาติ
อ๋อ
มีให้เลือกทั้งหลักสูตรไทยและหลักสูตรนานาชาติครับสำหรับผู้ที่สนใจ
ครับ อาทีนี้องค์ความรู้ก็แสดงว่าไม่ใช่แค่อยู่ในประเทศเท่านั้นแล้วตอนนี้นะฮะจากต่างประเทศก็สามารถที่จะ ศึกษาองค์ความรู้ได้เช่นกันเพราะว่ามีสถาบันต่างๆที่อยู่ต่างประเทศมาให้ข้อมูลตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
ทีนี้น้องๆคนไหนสนใจล่ะครับต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างถึงจะสามารถสมัครหลักสูตรนี้ได้ครับอาจารย์
น้องที่สนใจหลักสูตรนี้ สิ่งที่เป็นพื้นฐานเลยที่ต้องมีเนี่ยคือความมุ่งมั่นตั้งใจนะเป็นอันดับแรก
ครับ
ถ้า เริ่มต้นด้วยฉันทะเริ่มต้นด้วยความตั้งใจเนี่ยโอกาสสำเร็จก็ไปครึ่งหนึ่งแล้ว นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องมีความขยันและมีความอดทนมากทีเดียว เพราะก็อย่างที่ทราบกันนะการเรียนแพทย์เนี่ยก็หนักอยู่แล้วนะฮะ
ครับ <chuckles>
เวลาเรียน6ปีนี่ก็แน่นไปหมดแล้ว
อืม
น้องๆเหล่านี้เขาจะต้องรู้จักการบริหารเวลา
ครับ
ที่เขาจะต้องทำงานควบคู่กันไป แบ่งสมองเรียนทั้งสองเรื่องแล้วก็ตีคู่กันไป
ครับ
ดีว่าเรามีเวลาที่จะค่อยๆเก็บสะสมหน่วยกิตไปเรื่อยๆตลอด6ปี ของการเรียนปริญญาตรีเพราะนั้นก็น่าจะมีโอกาสได้จะประสบความสำเร็จได้ครับ
อืม ครับ ครับผม
น้องๆก็อาจจะต้องมีเกรดดีพอสมควรเพื่อพิสูจน์ว่า เขามีความตั้งใจในการเรียนมาระดับหนึ่งแล้ว แต่คนที่เข้ามาเรียนแพทย์ที่ศิริราชเนี่ยครับผมไม่ค่อยห่วงในประเด็นเรื่องความสามารถในด้านการเรียน
ครับ
ที่เป็นห่วงก็คือเรื่องการบริหารเวลาและก็ความมุ่งมั่นตั้งใจมากกว่า
อืม ถ้าจะเรียนหลักสูตรนี้ก็ต้องมีการบริหารจัดการเวลาที่ดีพอสมควรเลยเพราะว่า เรียนควบคู่กันไปด้วยใช่ไหมครับอาจารย์มันก็ค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีน้องๆไปปรึกษาบ้างไหมครับว่าโอ้โหอาจารย์ทำไมมันหนักจังเลยผมจะเรียนไหวไหมนี่อะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ครับก็มีฮะ ตอนประถมนิเทศผมก็เล่าฟังว่า
อืม ครับ
ถ้าเขาจะทำให้สำเร็จเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เขา คงต้องพยายามก็คือต้องแบ่งเวลาให้ดีนี่แหละ ทีนี้ถามว่าแล้วเราเรียนควบคู่กันสองหลักสูตรได้ยังไงผมไปต่อประเด็นนั้นเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็คือหลักสูตรที่เราประสานงานว่าเราจะทำหลักสูตรปริญญาโทควบคู่ไปกับการเรียนแพทย์เนี่ยการเรียนแพทย์ยังเป็นการเรียนในสถานที่ตามปกตินะฮะ
ครับ
ก็คือเรียนที่คณะถึงแม้ว่าตอนนี้เราอาจจะเรียนที่คณะได้ไม่เต็มที่ต้องเรียนออนไลน์กันบ้างเนี่ย แต่ว่าหลักๆเลยยังเรียนหน้าแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลอยู่
ครับ
แต่ว่าหลักสูตรปริญญาโทที่เรียนควบคู่เนี่ย เราประสาน ให้การจัดหลักสูตรเป็นรายวิชาประเภทออนไลน์
อืม
แล้วก็สามารถน้องๆเขาสามารถบริหารเวลาเองได้
ครับ
ว่าถ้าเขาไม่สะดวกเรียนในเวลาราชการซึ่งเรียนแพทย์อยู่แล้วเขาก็อาจจะต้องใช้เวลานอกเวลาราชการที่จะ
ครับ
เรียนรู้เพิ่มเติมใน หลักสูตรที่เขาสนใจอาจจะต้องรวมไปถึงเสาร์อาทิตย์
อืม ครับ
แล้วก็จะมีช่วงเวลาที่อาจจะต้องนัดพบอาจารย์ที่ปรึกษา อะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาทำงานส่งเพื่อให้มันประสบความสำเร็จได้ก็ทยอยค่อยๆเก็บสะสมหน่วยกิตไปครับ
ครับผม
ก็มีความเป็นไปได้เราก็อยากให้เขาเริ่มเลยตั้งแต่ตอนช่วงปีหนึ่ง
ครับ
ซึ่งหลักสูตรเนี้ยเป็นหลักสูตรที่เราเริ่มในปีนี้เป็นปีแรก ก็น่าจะประมาณเทอมสองเนี่ยเราก็จะเริ่มกันแล้ว เพราะนั้นน้องๆที่บอกว่าทำไมถึงควรเริ่มปีหนึ่งก็เพราะว่าปีหนึ่งปีสองเนี่ยจะเป็นปีที่อาจจะยังพอมีเวลา ในการเรียนแพทย์ว่างมากหน่อย พอยิ่งชั้นปีที่สูงขึ้นนี่ก็จะยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วก็โอกาสที่จะไปเรียนอะไรแบบนี้ก็อาจจะยากขึ้น
ครับ
นะก็แนะนำว่าก็เริ่มเก็บสะสมหน่วยกิตกันเลยตั้งแต่ปีแรกๆของการเรียนแพทย์ แล้วเหลือเวลาช่วงหลังๆไว้เผื่อต้องทำวิจัย
ครับ
ทำสารานิพนธ์เพื่อให้จบปริญญาโทครับ
อืมนะฮะอย่างที่อาจารย์บอกครับก็คือแนะนำสำหรับน้องๆที่สนใจเนี่ยให้เริ่มตั้งแต่ปีต้นๆเลยปี1ปี2เนี่ยเริ่มสมัครได้เลยนะเพราะว่าถ้าปีสูงไปแล้วเนี่ยจะเวลาอาจจะน้อยลงไปแล้วนะครับอาจจะจัดสรรเวลาได้ยากมากยิ่งขึ้น
ใช่ ใช่ฮะ
นะครับอาจารย์ แล้วช่องทางการ สมัครแล้วครับอาจารย์ต้องเข้าไปที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็คือติดต่อได้ที่สำนักงานของฝ่ายการศึกษาครับ
อ่า
ของ วิทยาศาสตร์ศิริราชพยาบาล ก็ตอนที่ปฐมนิเทศเราก็ได้แจ้งแล้วทำไลน์กลุ่มสำหรับคนที่สนใจหลักสูตรไหนก็น้องๆก็สนใจสมัครเข้ามาอยู่ในกลุ่ม
ครับ
ไม่น้อยนะหลายสิบคนอยู่เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เราก็พยายามให้ มีอาจารย์ของแต่ละหลักสูตรเข้ามาช่วยให้ข้อมูลตอบคำถามอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คงอยู่ในระยะที่น้องๆกำลังตัดสินใจกันอยู่ว่า จะเรียนหลักสูตรไหนดี
ครับ
แล้วก็จะเริ่มกันเมื่อไหร่ ครับ
สามารถเข้าไปปรึกษาได้นะครับที่ตามที่อาจารย์บอกเลยนะมีอาจารย์ที่ปรึกษาคอยให้คำปรึกษาอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจารย์ครับพอเวลานักศึกษาแพทย์เรียนเนี่ยครับก็จะมีในเรื่องของค่าเทอมอยู่แล้วอันนี้ต้องจ่ายเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์
ก็จ่ายเพิ่มเติมตามเงื่อนไขของแต่ละหลักสูตรปริญญาโทครับ
ครับ อ๋อ
ก็ค่าใช้จ่ายก็จะไม่เท่ากันแล้วแต่หลักสูตรถ้าเป็นหลักสูตรไทยก็จะประหยัดหน่อย
ครับ ครับ
ถ้าเป็นหลักสูตรนานาชาติก็จะ เยอะหน่อยครับ
อืม
ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดอยู่ครับ
อันนี้ได้ข่าวมาว่าทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับก็ได้ปรับหลักสูตรใหม่ด้วย นะฮะตอนนี้มีหลักสูตรอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมจากนี้บ้างไหมครับอาจารย์
คำว่าปรับหลักสูตรใหม่เนี่ยขออนุญาตเราพูดถึงหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตกันแล้วกันนะฮะ
ครับครับ
ปี 64นี่แหละเป็นปีแรกของหลักสูตรใหม่ที่เรากำลัง ดำเนินการอยู่ มันก็จะเป็นหลักสูตรที่เราปรับไปสองอย่างพร้อมๆกันอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ
อืม ครับ
Hybrid Program 6 ยกกำลังหนึ่งที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้
ครับ
คือการเรียน ปริญญาโทควบคู่ไปกับการเรียนแพทย์ ทีนี้ในส่วนของหลักสูตรแพทย์เองเนี่ยเราก็เปลี่ยนไปเยอะนะฮะ
ครับ
หลักสูตรใหม่เนี่ยสิ่งที่แตกต่างจากหลักสูตรเดิมๆที่ศิริราชเราเคยทำอยู่เนี่ยที่เห็นชัดเจนเลยเนี่ย คือเราเข้าไปมีส่วนในการเรียนการสอนในชั้นปีที่1 มากขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ครับ อืม
สมัยก่อนเนี่ยหลักสูตรแพทย์ศิริราชเนี่ย ปีหนึ่งนักเรียนจะเรียนที่ศาลายา โดยที่แทบจะไม่มีรายวิชาของศิริราชลงไปสอนที่นั่นเลย
ครับ
เพราะนั้นการดูแลของนักศึกษาที่ปีหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาจารย์ของทางคณะวิทยาศาสตร์คณะสังคมศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์เป็นต้นก็เหมือนเราเอาลูกไปฝากเขาเลี้ยงอะฮะปีหนึ่ง
ครับ อา
ทีนี้พอหลักสูตรใหม่เนี่ยเห็น pain point อันนี้
ครับ
เราก็เลยปรับ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากอาจารย์ของคณะวิทยาศาสตร์มากเลย
อืม
อาจารย์ลงทุนลงแรงสร้างรายวิชาใหม่ให้เรา
ครับ
ปรับเนื้อหาของวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานซึ่งสมัยก่อนเนี่ยต้องเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์วิชาแต่ละวิชาแยกแยกกันไป
อืม ครับ
หลักสูตรใหม่เนี่ยอาจารย์ของคณะวิทยาศาสตร์สร้างรายวิชาใหม่ให้เราลดเนื้อหา ให้เหลือเฉพาะที่เอาไปใช้ได้จริงในการเรียนแพทย์
ครับ
เพราะนั้นมันหน่วยกิตมันเลยลดลงมาเยอะเราก็เลยจะมีช่องว่างที่เราทำอะไรได้มากพอสมควร มีอาจารย์คณะศิลป์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลไปร่วมสอนด้วย
อืม
เพราะนั้นนี่ก็เป็นความร่วมมือที่สำคัญกับคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล อีกอันหนึ่งที่เปลี่ยนชัดเจนเลยที่ปีหนึ่งก็คือเรามี
ครับผม
ประมาณ 6 รายวิชา
ครับ
ที่อาจารย์ของศิริราชลงไปสอนที่นั่นเลย เพราะนั้นตอนนี้การดูแลนักเรียนก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน มากกว่าเดิมเยอะมาก
ครับ
ก็คืออาจารย์ของศิริราชเนี่ยลงไปสอนไปดูแลนักเรียนชั้นปีหนึ่งอันนี้ชัดเจนนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นเรามีรายวิชาใหม่ๆอีกหลายวิชาเพื่อตอบโจทย์โลกปัจจุบันและโลกอนาคต
ครับผม
ผมยกตัวอย่างเช่นวิชาว่าด้วยผู้สูงอายุ
ครับ
วิชาว่าด้วย ศาสตร์ระบบสาธารณสุข
อืม
ซึ่งในวงการแพทย์อเมริกันนะฮะแล้วก็วงการแพทย์ระดับโลกเนี่ยถือว่านี่คือศาสตร์หลักอันหนึ่งของการเรียนแพทย์ในยุคปัจจุบัน
ครับ
ตอนนี้เราก็ใส่เรื่องนี้เข้ามาในหลักสูตรของเรา แพทย์ในหลักสูตรปี 64 เนี้ย
ครับ
จะมีความสามารถในเรื่องของ soft skill คำว่า soft skill ความหมายก็คือว่าสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้อย่างดี
ครับผม
มีทักษะในการสื่อสาร การทำงานเป็นทีม เราก็สอนเรื่องอย่างเงี้ยไว้เอาไว้ในหลักสูตรด้วย มีรายวิชาที่สอนเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ครับ
แล้วจากนั้นเนี่ยแพทย์ยุคใหม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องการวิจัย
อืม ครับ
ในหลักสูตรปี 64 เนี้ยเรามีรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยไล่เรียงไปตั้งแต่ปี 2 ปี 3 และก็ปี 4 นักเรียนแพทย์ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการทำวิจัย
ครับ
นะนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัด นอกจากนั้นเราก็ยังได้ประสานกับ
อืม
อาจารย์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์
ครับ
อาจารย์ของคณะ ICT ของมหิดล นอกเหนือจากที่อาจารย์เปิดหลักสูตรปริญญาโทให้เราแล้วนะฮะ อาจารย์ยังมาเปิดรายวิชาในหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตให้เราด้วย
ครับ
เพราะนั้นนักเรียนแพทย์ได้เลือกเรียนปริญญาโทของสองคณะนี้ อย่างน้อยก็มีพื้นฐานเล็กๆน้อยๆที่จะเข้าใจ ว่า วิศวกรนี่เขาคิดอะไรกัน
อืม
หรือว่า
ครับ
ความรู้ ICT ไปใช้ ในวิชาแพทย์ อันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะ ก็
ครับผม
เรื่องอะไรแบบนี้ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงสำหรับหลักสูตรใหม่ปี 64ซึ่ง
อืม
เรียกผมแทบจะเรียกว่าเราพลิกโฉมไปจากหลักสูตรแพทย์ศิริราชที่เราเคยทำกันมาแต่ดั้งเดิม
เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายด้วยใช่ไหมครับที่อยากให้นักศึกษาแพทย์เนี่ยได้มีความสามารถที่นอกเหนือจากการเป็นแพทย์ ใช่ไหมครับอาจารย์ที่แพทย์ศิริราชมีการปรับหลักสูตรเนี่ยครับ
ก็สำหรับหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต ที่เราปรับปรุงใหม่ปี 64 เนี่ยนะครับ นอกเหนือจากเราตั้งใจที่จะผลิตแพทย์ที่มีคุณงามความดี แพทย์ที่เก่งทั้งเรื่องความรู้และก็ทักษะแล้วเนี่ย เราอยากผลิตแพทย์ที่มีสิ่งที่เรียกว่าทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ก็คือ การใช้เทคโนโลยี การใช้ข้อมูลข่าวสารให้เป็น การที่มี ความสามารถในการสื่อสาร สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ คิดวิเคราะห์เป็น แล้วก็มีทักษะความเป็นผู้นำ นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย แพทย์ที่จบจากหลักสูตรนี้เนี่ยเราเชื่อมั่นว่าเขาจะมีความรู้ที่หลากหลาย นอกเหนือจากความรู้ทางด้านการแพทย์ที่เราให้เขาอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่หลักสูตรนี้เปิดโอกาสก็คือจะมีวิชาเลือกเพิ่มเติมขึ้นมาจากเดิมที่เป็นข้อบังคับ6หน่วยกิตเนี่ยเรามีวิชาเลือกถึง 20 หน่วยกิต เพราะนั้นก็จะเปิดโอกาสให้คนที่สนใจในความรู้ด้านอื่นๆที่หลากหลายก็สามารถ เลือกเรียนสิ่งที่เขาสนใจ และเราก็หวังว่าเราจะได้แพทย์พันธุ์ใหม่ ที่สามารถ รับใช้ประเทศชาติได้ดีกว่าเดิม ครับขอบคุณมากๆครับ
โอ้โห ฟังจากที่อาจารย์เล่ามานี่คือแบบว่าถ้าหากว่าเวลาย้อนกลับไปได้สมัยที่หมูเรียนปริญญาตรีนะฮะ ถ้ามีหลักสูตรนี้บอกเลยว่าสมัครอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเรียน 6 ปีแต่ได้ถึง 2 ปริญญาเลยทีเดียว โอ้โห น่าสนใจมากๆ ทีนี้ Hybrid Program 6.1 นะครับ เป็นเรียกได้ว่าเป็นหลักสูตรที่เหมาะสำหรับตอบโจทย์คนรุ่นใหม่เป็นอย่างมากเลยนะฮะ เพราะว่าเรียนเรียกได้ว่าเรียนหมอแต่ได้มากกว่าการเป็นหมอ เพราะได้ทักษะทางด้านของธุรกิจ การตลาด นวัตกรรมนะฮะ การสื่อสาร การบริหาร แถมได้ด้านสาธารณสุขติดตัวกลับไปด้วย เรียกได้ว่าเรียนจบครบเลยทีเดียวครับนะฮะ แล้วอันนี้ทางแพทย์ศิริราชนะครับก็มีเป้าหมายนะครับที่อยากจะให้แพทย์ที่จบออกมาเนี่ยครับมีคุณภาพนะฮะมีความเป็นผู้นำแล้วก็มีความรู้ที่หลากหลายนะครับจบออกมาเป็นแพทย์ที่ดีได้ในอนาคตนะครับสำหรับน้องๆที่สนใจนะฮะก็เข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ educationsi.sicsc.net นะครับวันนี้หมดเวลาของ Behind the Ground แล้วหมูและอาจารย์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Behind the กาวน์ เล่าทุกเรื่องราวการเรียนแพทย์ศิริราช
Siriraj Podcast Medical Knowledge on Demand. Anytime, anywhere.